สวัสดีครับ วันนี้ก็ พา ทุกคนนะครับมา ประชุมนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ ถ่ายทำให้ทุกท่านได้เห็นตอน ตากข้าวด้วยนะครับ ข้าวตากได้เป็นอาทิตย์แล้วครับ ไม่แห้งสักทีนะครับ ก็ดูแต่น้ำนะครับ ฝนตกมาติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี พี่น้องๆชาวบ้านช่วยกันเอาข้าวออกตากนะครับ วันนี้ก็แดดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะแดดไปถึงไหนวันตอนไหนนะครับ ข้าวจะแห้งหรือไม่แห้งก็ไม่รู้นะครับ ดูแต่น้ำนะครับ น้ำเยอะนะครับ
เป็นห้างเลย เลยนี่นี่กูไปเปิด ถอดเอาเลย
น้ำเยอะมากเลยครับ แดดวันนี้ก็แจ่มใสนะครับ แต่ก็ดูสภาพบรรยากาศแล้วนะครับ เขาบอกว่า มาสี่สิบห้าองศานะครับวันนี้ครับ จะมีฝนฟ้าคะนองหรือไม่นะครับ ฝนก็ตกติดต่อกันมา เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ ข้าวก็เริ่มจะ งอกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเม็ดข้าวนะครับ ข้าวก็เริ่มดำแล้วครับ ดูครับ ออกรากกันแล้วนะครับ เริ่มจะออก ออกหน่อกันแล้วนะครับ หว่านไม้ได้นะครับ น่าเสียดายข้าวมากเลยนะครับ